อานิสงส์ของการถวายที่เพื่อเป็นธรณีสงฆ์
มันมากกว่าทุกเรื่อง เรื่องของทานทั้งหมดนะเนี่ยที่ดินนี่แหละ
เจ้าค่ะ สาธุ หลวงตาคะ แล้วการที่เราถวายแบบนี้ บางครั้งอ่ะ ครอบครัวของเราอ่ะก็ไม่ได้เห็นด้วย อย่างเช่นบุตรสาว หรือว่าลูกชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าถ้าเราถวายไปแล้ว คุณแม่ตัดสินใจถวายไปแล้ว ไม่ยกมรดกให้ลูกแล้ว แต่ยกมรดกให้เป็นทรัพย์สมบัติของแผ่นดิน
เอาคืนไม่ได้แล้ว
เจ้าค่ะ
ถ้ามีหลักฐานแล้วก็เอาคืนไม่ได้
แล้วลูกๆเขาจะได้รับบุญไหมคะหลวงตา
ลูกเขาก็จะได้รับบุญอยู่นะ เขามีสายใย
เจ้าค่ะ แต่มันก็จะเป็นบุญแบบว่าแอบมีเคืองบ้าง
บุญน้ำไหลไปเรื่อยๆนะสร้างวัดนะ
ก็คือจะเป็นบุญที่คอยแอบช่วยเหลือเขา
ทุกภพทุกชาติข้างหน้านั่นนะ
ในวันที่เขายังไม่เข้าใจคำว่าบุญคืออะไร เขาอาจจะต่อต้าน
เขาก็จะเข้าใจในอนาคตอยู่
ค่ะหลวงตา
ทำยากนะคนโบราณเขาจึงชอบถวายที่ดินสร้างวัดเนี่ย ไม่เห็นเลยอยุธยา เป็นตัวอย่างเลยนะวัดเต็มไปหมดเลยติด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 กันไม่เห็นนะ
ค่ะ
วัดล้างอย่างนั้นนะ
เจ้าค่ะ วัดที่อยุธยาสุดท้ายแล้วพอยุคสมัยเปลี่ยนเนี่ยก็ไม่ได้ล้างอีกต่อไป
ไม่ล้าง
แล้วก็
ก็มีประโยชน์ให้กับคนแถวนั้นด้วย เพราะคนไปเที่ยวก็จะเงินจะไหลเข้ามา
ใช่ค่ะ ใช่เจ้าค่ะหลวงตา หนูก็มีโอกาสได้พาครอบครัวจากยุโรปอะไปเที่ยววัดที่อยุธยา ก็มีเก็บค่าเข้าเจ้าค่ะ
ใช่
ก็เป็นค่าบำรุงสถานที่
นั่นนะประโยชน์แหละ
แล้วก็พอหนูได้เข้าไปก็รู้สึกว่าโอ้โห คนเยอะมากเลยวันนี้ก็คงจะได้หลายหมื่นบาท
ใช่ บางคนบอกวัตถุสร้างวัตถุ ไม่เข้าใจเรื่องการสร้างวัตถุ
คือมันตกผลประโยชน์อะมันไม่ได้ตกสู่รุ่นนั้น
ในอนาคต
แต่มันมาส่งถึงรุ่นเรา
ในอนาคตรุ่นข้างหน้านู่นอาจจะในอนาคตคือเขานั่นแหละเกิดมาอีกทีเขาก็ต้องมาเจอวัดเขานั่นแหละ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะหลวงตา แล้วที่เห็นก็คือว่ามันจะมีชุมชนเกิดขึ้น อย่างเช่นการขี่รถตุ๊กๆ เช่าจักรยาน ขี่รอบวัด หรือไม่ก็ขายของชำขายกาแฟขายน้ำดื่ม
เอาก็ถูกแล้ว มันก็เลี้ยงคนแถวนั้น
มัน
ต่างประเทศเขาก็เหมือนประเทศไทยนี่แหละ
เหมือนที่หลวงตาพูดเลย ใช่ค่ะ เหมือนที่หลวงตาพูดเลยว่าพระใหญ่เลี้ยงคนบริเวณนั้น แล้วก็วัดก็เลี้ยงคนบริเวณนั้น
ใช่ ถูก
เจ้าค่ะ อันนี้
นั่นคือประโยชน์
เป็นประโยชน์ที่ไม่ว่าจะอยุธยาผ่านมากี่ร้อยปี
มันก็ยังเป็นประโยชน์อยู่ถึงจะเสื่อม
ก็ยังเป็นประโยชน์อยู่
ถึงจะเสื่อมระยะหนึ่งอ่ะ
เจ้าค่ะ
สักพักมันสงบมันก็มีประโยชน์อีกแหละ
เจ้าค่ะ หลวง
มันเจริญและเสื่อมไง
ใช่เจ้าค่ะหลวงตาเพราะว่าหนูได้เข้าไปหนูก็เห็นถึง ผนังโบสถ์เก่าๆหรือว่ากำแพงเก่าๆที่มันเคยยิ่งใหญ่ณสมัยนั้นน่ะเขาไม่มีเครื่องมือเขามีแต่มือสองมือกับมันสมอง ถามว่าเขาทำได้อย่างไรเจ้าค่ะหลวงตา
ในโบราณเขาใช้ การฝึกสมาธิ เหมือนกับเขาที่เขาสร้างโบสถ์วิหารนะ เขาเอามาจากดาวดึงส์นู่นนะ
หลวงตาช่วยอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมคะ
อ้าว ก็คนฝึกเนี่ยเวลานั่งเขาก็ไปท่องได้ข้างบนนะ เขาจะสร้างโบสถ์สร้างวิหารเขาก็เอาลงมาจากดาวดึงส์ไง แบบมาเอามาจากดาวดึงส์ ถูกแล้วเขาก็
เขาขึ้นไป
บอกช่างหรือเขาก็ทำเอง
ทำเจ้าค่ะ
ประมาณนั้นนะ
ขึ้นไปดูแบบแล้วก็ดึงลงมาสร้างบนโลกมนุษย์
ใช่
เหมือนปราสาทหินต่างๆ
เขาเห็นแล้วก็มาเขียน
เขียนเป็นเรื่องราว
แบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรประมาณนั้นแหละ
เจ้าค่ะหลวงตา หนูได้มีโอกาสไปท่องเที่ยววัดต่างๆตามสถานที่ดังๆของประเทศไทยเพราะเนื่องจากครอบครัวบินมาจากยุโรปก็เลยต้องพาเขาไปเที่ยว ก็เลยได้เห็นตั้งแต่ในกรุงเทพอะค่ะ ก็ผนังโบสถ์เก่าๆอะค่ะนักท่องเที่ยวก็ไปยืนมุงไปยืนดูแล้วก็ไปยืนถ่ายรูปกับผนังวิหารผนังโบสถ์เก่าๆที่บรรพบุรุษของเราอะได้เคยเขียนไว้
ยุโรปก็เหมือนกัน เวลาไปเที่ยวเขาเราก็ไปดูของโบราณเขาแหละ ปราสาทโบราณนะ ที่บ้านนี่ก็เหมือนกัน
ค่ะ
บ้านคริสเตียนเนี่ยเวลาใครไปเนี่ยเขาจะไปดูกำแพงอะไรนะ
เบอร์ลินนะเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ ไอ้ที่ข้างบนสูงๆก็เรียกอะไรหออะไรนั่นนะ
หอไอเฟลเหรอคะ
ไม่ใช่ ที่เขา อะไรอ่ะ
นึกไม่ออก
เป็นแหล่งท่องเที่ยว
เจ้าค่ะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยว
เป็นโบสถ์ใช่ไหมคะ
โบสถ์ก็มีที่พักคนก็มีเป็นปราการอะไรนั่นน่ะ
อืม
ใช่ไหมคน
ค่ะ
มันไปเที่ยวข้างในนั่นน่ะ
ค่ะ ก็
วันหนึ่งเงินเท่าไหร่รู้เปล่านะ
น่าจะเป็นล้านเจ้าค่ะ
มีร้านค้ามีอะไรเยอะแยะไปหมดในนั้นนะ
ค่ะ
นั่นแหละของโบราณทั้งนั้นนะที่เขาสร้างไว้
มัน ใช่เจ้าค่ะพอได้ไปแบบเนี้ยเราก็เลยได้ระลึกถึงว่าอ๋อที่หลวงตาพูดทุกวันทำทุกวันแล้วสอนทุกวันที่มีคนมาขัดแย้งว่าทำไมเราต้องสร้างนั่นสร้างนี่ไว้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เห็นประโยชน์ณตอนนี้แต่มันเพื่ออนาคต ที่หลวงตาพูดว่าถ้าเราสวดมนต์จริงๆอ่ะเราจะมองการไกล เหมือนที่หลวงตามองการไกลแล้วก็มี กุศโลบายให้พวกเราสร้างพระ สร้างรูปลักษณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาใช่ไหมคะหลวงตา
ใช่ เมืองจีนไม่เห็นเหรอ คนไทยไปเที่ยวนะ พระใหญ่ๆมานะ
ค่ะ
เสียสตังค์นะไปเที่ยวบ้านเขา
ค่ะ เมืองไทยก็เสียเจ้าค่ะหลวงตา
เสียเหรอ
500 บาทค่ะ
อ๋อ
500 บาทวัดโพ300 บาทเจ้าค่ะหลวงตา
คนไทยฟรีไม่ใช่เหรอ
คนไทยฟรีเจ้าค่ะแต่ในวัดมีแต่ฝรั่งและต่างชาติเจ้าค่ะหลวงตา
โอ้
ไปเหมือนแจกฟรีอะเจ้าค่ะตอนแรกหนูก็คิดว่าเข้าฟรีแต่จริงๆคือจ่ายเงินค่าเข้าแล้วก็วัดที่อยุธยาก็ต่างชาติก็เสียค่าเข้าเจ้าค่ะหลวงตา แล้วตอนนี้วัดที่เชียงใหม่ที่หนูไปวัดในคูเมืองก็เสีย ค่าเป็นค่าบำรุง
อ๋อ
ห้องน้ำ
อ๋อ
เจ้าค่ะหลวงตา แต่ ฝรั่งเขาก็ไม่ได้รังเกียจนะเจ้าค่ะหลวงตา หนูถามจากคนที่ไปเขาก็ถือว่าเป็นการ donation ก็คือเป็นการบริจาคช่วยเหลือวัดดูแลสถานที่
โอ้
เจ้าค่ะหลวงตา
ก็ดีฮะ
หนูก็เลย
เราสร้างเลยสร้างหลวงจักรพรรดิองค์ใหญ่เลย เนี่ย ทำเป็นวัดเลย
เจ้าค่ะหลวงตา อาจจะ
อยู่ได้เป็น พันปี
สาธุค่ะหลวงตาหลวงตาคะแล้วทำไมคนรุ่นเนี้ยถึงนิยมพระกรุแตกกันคะ พระกรุแตกดียังไงเจ้าคะหลวงตา
พระกูแตกเขา ขุดในโบสถ์ในวิหารในเจดีย์ได้ มันก็เห็นไหพระ เนี่ยที่นี่ก็มีไหพระเนี่ย
ใช่ค่ะหลังหลวงปู่เต็มเลยค่ะหลวงตาใต้หลวงปู่
อัน นา อีกหลายร้อยปีหรือพันปีก็จะขุดขึ้นมาก็ได้เนี่ย
เจ้าค่ะหลวงตา
เอามาซ่อมใหม่
ค่ะแล้วอย่างนี้ คนถึงนิยมพระกรุแตกกันเพราะว่ามีความ
เพราะ มันนานแล้วไง
ศักดิ์สิทธิ์
บางอย่างมันหลายพันปีอ่ะ
ค่ะหลวงตา
เขาดูที่ไหอ่ะไหที่มันจุอ่ะ
เจ้าค่ะหลวงตา
เขาจะรู้ยุคไหนยุคไหนอ่ะ
หนูเองเคยได้มีโอกาสไปที่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็ไปเจอเจดีย์หนึ่งซึ่งมีลักษณะเหมือนที่หลวงตาว่าก็คือเจดีย์ท่านพังถล่มลงมาจากการที่ฟ้าผ่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพระก็กุแตกเหมือนกันค่ะหลวงตาก็เจอพระในไหมากมาย
ใช่
แล้วเจ้าอาวาสท่านก็เก็บรวบรวมพระแล้วก็นำพระเหล่านั้นเจ้าค่ะมาออกบูชาเพื่อนำเงินไปสร้างไปบูรณะทนุบำรุง
ใช่
คือด้วยความที่หนูอายุไม่เยอะมากแล้วก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนพอได้ไปวันนั้น ก็เลยเข้าใจอะไรหลายๆอย่างแล้วก็อธิบายให้คุณคริสเตียนฟังว่าเนี่ยสิ่งที่หลวงตาพาพวกเราทำไว้ในวันนี้ มันอาจจะยังไม่เห็นผล
อนาคต มันเห็นผลเริ่มจะทำแล้ว
<laughs> แต่สำหรับคนที่มองว่าทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะสร้างแต่พระดูไร้สาระมากเลย
ถ้าเขาพิจารณาเขา <laughs> ถ้าเขาสวดมนต์ภาวนาเขาจะเห็นผล จะเริ่มทำแล้ว
คือหนูเป็นนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่หลวงตาพูดอะไรมาทั้งหมดอ่ะหนูอาจจะยังไม่ได้เชื่อแต่พอหลวงปู่อ่ะ ดึงหนูใน GPS อะค่ะให้ไปเจอวัดอะไรพวกนี้ค่ะหลวงตามันก็เลยเป็นการประจักษ์โดยภาพทางสายตาและภาพในปัจจุบันว่าสิ่งที่หลวงตาทำเนี่ยหลวงตาไม่ได้อธิบายอะไรมากแต่การที่หนูได้ไปเห็นภาพเหล่านั้นนะคะเหมือนหลวงปู่ พาหลงไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ตอบคำถามแล้วก็ยิ่งศรัทธาในหลวงตามากขึ้นค่ะ
มีเป็นร้อยไหเลยเนี่ยถึงร้อยไหม
ใต้นี้เหรอคะหลวงตา
เนี่ยในข้างล่างเนี่ย
มีพระทองคำด้วยนะคะ
เฮ้ย ต้องรีบตายรีบเกิดแล้วล่ะ
เพราะว่าพอหลวงตาพูดถึงว่า เราจะเกิดมาอีกใช่ไหมคะหนูก็เลยเอาวะหลวงพระทองคำสักองค์ก็แล้วกัน <laughs> ก็แอบใส่ไว้ค่ะหลวงตา หวังว่าเทพพรหมเทวดาจะดูแลรักษาชั่วระยะเวลาหนึ่งใช่ไหมคะหลวงตา
ก็ดูอยู่แล้วฮะ คนมาก็หาไม่เจอหรอกฮะ
ค่ะ ถ้าโจรมาเขาจะหาไม่เจอ
ไม่เห็น มันมีที่เมืองนะ ตอนที่หลวงตาไปเมืองนะบ่อยๆไปแรกๆนะ ชาวบ้านแถวนั้นน่ะเขาหลงป่าเข้าไปไปเจอถ้ำพระเต็มเลย ไม่รู้จะเอาอะไร เขาก็เลย กล่าวว่าจะออกมาชวน พวกอะ เข้าไปขน มันเต็มถ้ำไง
ค่ะ
ออกมาก็เอามีดอะ ถากไว้ ทำ สัญลักษณ์ไว้
ไม่ให้หลง
แต่พอกลับมาอีกทีไม่มีแล้วฮะ
หายหมดเลยล่ะ
สัญลักษณ์สัญญัติก็หายไปหมดแล้ว <laughs> เห็น ใช่
เขาก็จะมีวิญญาณที่ดูแลเจ้าป่าเจ้าเขา
เขาอยู่มาได้ไงโอ้มันจะ ดูแล้วมันก็คงหลายพันปีแล้วนะ
ค่ะ หลวงตาคิดว่าที่นี่จะอยู่ได้สักกี่ร้อยปีเจ้าคะหลวงตา
ถ้าสร้างจริงก็ 2,000 กว่าปี โน่นแหละ ถ้าสร้างรูปลักษณ์ใหญ่ๆนะ
เจ้าค่ะ รูปลักษณ์ใหญ่ๆสามารถอยู่ได้จนถึง เป็นหลักพันปีอย่างนี้พวกหนูต้องเกิดตาย
มันก็มีคนซ่อมไง
อ๋อค่ะ
มันแถวนี้มันเกิดเกิดตายตายแถวนี้
ค่ะหลวงตาหลวงตาคะ
มันมา
แล้วถ้าพวกหนูสร้างพระหลายที่แล้วหนูจะไปเกิดหลายที่ไหมคะหลวงตา ชาตินี้เกิดตรงนี้ชาตินี้เกิดตรงนี้
อ๋อ เรา ก็เลือกเกิดเอาดิ
แล้วถ้ากะ
หรือไม่เกิดนะแล้วแต่เราหรอก
เจ้าค่ะ แล้วถ้าเรารู้สึกว่าเราผูกพันกับที่นี่เราอยากวางรกรากตั้งหลักรกรากที่นี่อย่างเงี้ยก็ มันก็เป็นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ถ้าเรามีทรัพย์ก็น่าทำนะพูดถึง ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ถ้ามีก็น่าทำ เพราะทรัพย์ที่เรามีเนี่ยมันก็ เวลาเราตายไปมันก็ไม่ได้ไปตามเราหรอก แต่สิ่งที่เราสร้างเนี่ยพวกนี้ตามเรา เนี่ย พระเนี่ยมันเป็นบุญ
เจ้าค่ะ
มันเป็นนามธรรม
เจ้าค่ะ
ในอนาคตมันก็เป็นรูปธรรม รูปนามนามรูปรูปนามนามรูปอาจจะเข้าใจยากหน่อย
เจ้าค่ะ
<laughs> คนจะเข้าใจก็ต้อง คนจะต้องฝึกต้องเรียนไง
เจ้าค่ะหลวงตา
ฉะนั้นเขาจะสร้างไปทำไมล่ะ
ค่ะหนูเข้าใจทุกอย่างแล้วค่ะหลวงตา
ใช่
จากตอนแรกที่อาจจะยังไม่เข้าใจบ้างแล้วก็มีแอบคัดค้านในใจเล็กน้อย
อย่างบ้านเราใหญ่ๆทั่วไปนะเวลาตายไปแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีอะไร ไม่มีสัญลักษณ์ไม่มีการแผ่บุญเพราะมันเป็นบ้าน ไม่มีคลื่นของบุญไงเข้าใจไหม ไม่มีคลื่นของพระ ไม่มีคลื่นของการอธิษฐานมันก็เป็นคลื่นของเราที่อยู่ในบ้านนะ กินนอนอะไรพวกนี้ อริยบทนะมันก็อยู่อย่างนั้น แต่ถ้าเราสร้างอย่างนี้มันก็จะมีเสียงสวดมนต์ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
มีคนมาอธิษฐาน
ค่ะ
พลังงานไม่ได้สูญไปไหนเนี่ย
ค่ะ
ในอนาคตถึงมันล้างไปแล้วเนี่ยคนมานั่งเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงสวดมนต์นะ
เจ้าค่ะหลวงตา
ถ้าเขาจิตเบาๆเขาก็ได้ยินเสียงนะโมพุทธายะอยู่นะ เพราะมันเป็นคลื่น มันเป็นสายใยคลื่นของสายใย เข้าใจยากอยู่นะ
เจ้าค่ะหลวงตา กลับกันถ้าเราเปิดในบ้านของเราก็สามารถ นำน้อมนำพลังงาน ของท่านมาที่บ้านเราได้ เปิดเพลงไว้ตลอด
พูดถึง น่าเสียดายคนที่สร้างใหญ่ๆสร้างบ้านใหญ่ๆด้วยอะไรพวกนี้
เจ้าค่ะ
จริงๆบ้านเนี่ยสร้างพออยู่ก็พอแล้วนะพูดถึง
ใช่ค่ะหลวงตา
บางคนมีบ้านทั่วโลก เวลาตายไปไม่มีบ้านอยู่เลยข้างบนไม่มี
โอ้ สาธุก็คือบนโลกมนุษย์เขาเป็นเจ้าของบ้านทุกทวีปของโลกเลยเป็นมหาเศรษฐี
ไม่มีวิมาน ถูก แต่เวลาตายไปแล้วบ้านเขาไม่มี เขาก็จะไปนั่งก็จ้องงองไว้ตามถนนหนทางก็มีฮะ ซึ่งในอดีตเขาเป็นคนที่รวยมาก
หลวงตาเคยเห็นไหมคะ
โอ้เยอะแยะ
เห็น
สมัยที่ฝึกกับหลวงปู่อะ
เจ้าค่ะสมัยนี้หลวงตาก็เห็นใช่ไหมคะ
ก็
เจ้าเมืองต่างๆหรือว่าเศรษฐี
มันแล้วแต่ คนที่ติดนะติดวัตถุนั่นแหละ คนที่รวยๆแล้วไม่ทำบุญนั่นแหละ รวยแล้วไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้นะไม่เข้าใจภพชาติข้างหน้าไง
คนรวยอ่ะหนูเห็นเขาทำบุญนะคะหลวงตา
บางคนเขาก็ทำบางคนก็ไม่ทำเลย
แต่หนูเห็นเขา เอาไปลดหย่อนภาษีกัน มีคน
มันก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำ
เจ้าค่ะ